เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง จี่เห็ดไข่ค่ะ ค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดดอกไข่นะคะ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดไข่ต่อนะคะ พู้นค่ะ จี่หนึ่ง เห็นบ่คะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง จี่เห็ดดอกไข่ หลายแฮงค่ะ มื้อนี้เห็ดเต็มป่าเลยค่ะพี่น้อง
เป็นป่าเลยครับมื้อนี้
หลายแฮง
อันนี้เข้ามากับหมานแล้วครับ จี่กินน้อยๆ นี่กินได้แล้วครับ ส่ำนี้ น้องพี่น้องไปจี่หนึ่ง
ค่ะพี่น้อง อยู่นำกันสี่ดอกเลยค่ะ เห็ดดอกไข่เหลืองอะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามๆ เลยค่ะ อันนี้จี่มันค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ค่ะ เห็ดไข่เหลือง ช่วงนี้ฝนบ่ตกเลยค่ะพี่น้อง เห็ดก็เลยแห้งแบบนี้ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ งามๆ เลยค่ะ โอ้ ไปต่อกันค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกบักใหญ่ สี่กีค่ะ คนบักหลายเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาค่อยไปนะคะ คันย่างฟ้าวๆ บ่เห็นเห็ดค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ ได้ เบิ่งค่ะกี้นี่ อันแน่ อย่ามาหยาดข่อยเด้อเจ้า ขี้กือค่ะ เบิ่ง รถด่วนค่ะพี่น้อง <laughs> เก็บช่วงบ่ายนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ อยู่เป็นกลุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปุ๊บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกบักใหญ่ หมากะเห่าค่ะ
แดง ไงลูกสาว อ๋อ ลูกสาวสิลูก
จ๊ะเอ๋ โอ้ หมา ไป มีน้องมาเจาะ ได้แต่ดอกมันค่ะ อุ้ย เบิ่งค่ะ ดอกบักใหญ่ ขี้ไก่กือกำลังสิมากิน ขอซะเด้อ <laughs> นี่ค่ะ ไข่เหลืองค่ะ
เห็ดงามเลย
นี่ค่ะ เห็ดไข่เหลืองค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง อึ๊บ ไข่เหลืองค่ะพี่น้อง อันนั้นกีมันค่ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง ปื๊ด ดอกบักใหญ่ค่ะ ไข่ค่ะพี่น้อง มีหอยทากพร้อมค่ะ ได้หลายแล้วนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง มีกี่อยู่ทางล่างค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ปุ๊บ นี่ค่ะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ เห็ดดอกไคนะคะพี่น้อง เห็ดลม เห็ดตะไคร้ เบิ่งค่ะ ปึ๊บ <laughs> ดอกบักใหญ่ เห็ดไคค่ะ เบิ่งค่ะ กี่น้อยๆ คันบ่เอามันก็สิถืกกินแบบนี้นะคะ แต่ยังก็บ่เอาคือเก่าค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เหลืองค่ะพี่น้อง เห็ดอยู่นำโขดนะ เห็นไหมคะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยค่ะ โอ้ ขึ้นมาสูงค่ะ มันบานแต่อยู่ในดินเลยค่ะ นี่ ได้ค่ะพี่น้อง อุ้ย ขี้ไก่เกลือ ปุ๊บ โอ้ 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 อยู่เกือบขี้ไก่เกลือเลย มันค่ะพี่น้อง ได้หลายแล้วค่ะ ไปขี้หน่อยๆ เฮาก็ต้องเอาแล้วเด้ค่ะ เพราะว่าเฮาขึ้นมาสูงแล้ว เบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้อง ร่วมกันสองดอกค่ะ ขี้ไก่เกลือเต็มป่าเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ดอกไค อันนี้มีแนวมากินค่ะ นี่ค่ะ ดอกไค ดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้อง สรุปผลงาน ได้ทองตาค่ะ นี่ค่ะอีกตาหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ